สถานีชั้นหนึ่งชั้นสอง ใกล้เสร็จแล้วครับเหลือแต่รอ ตรงหัวเสาแล้วก็ติดคานบีม นี่งานของ station ช่วงนี้ทำงานลำบากครับ หาที่วางโครง หลังคาบีม ลำบาก ติดแต่ตึก วันนี้วันศุกร์ครับทำงานลำบาก ทำกลางถนนต้องยกแพลตฟอร์ม ขึ้นกลางถนน คืนนี้สองตัว ก็ไม่มีปัญหาอะไรกลับถนนได้ครับ เริ่มการติดตั้งครับ ใส่น็อตใส่อะไรล็อกสลิง รถไม่เยอะเบี่ยงข้างได้ ขึ้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็สำเร็จ มันจำเป็นครับแต่เป็นวันหยุด เราขึ้นแพลตฟอร์มได้ ใช้ winch สองตัว เป็นโซ่ครับโซ่จับ หย่อนลงมากระรู สองข้าง ก็ไม่ยากครับ ตอนนี้เตรียมปูนครับ mix ปูนแล้วก็ ขึ้นไปเท เก้าแบลิ่ง ก่อนที่จะใส่ลูกยาง ผมก็เตรียมปูนอยู่นะ เฮ้ย you know big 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 coming this no good. Oh, motor machine no good. Make bigger. Take เหรอ take เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอแล้วพอแล้ว พอก่อน after what you see.
เฮ้ยระวังไอ้อะ slow slow รูป
আল্লাহ সবাই করলো কইয়া পরে বিয়ে করছি আপনার এদিকে বসে আমরা এদিকে হয়ে
พันถุงพลาสติกไม่เป็นไรพันมือนะเฮ้ย slow no problem เอามิก เอามาแล้ว เอามาทิก four six four finish เหรอ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ มา จัดลงสแปนกันนะครับ วันนี้ก็เราก็สั่ง survey ของเรามา ก็ขั้นตอน survey ของผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายภาพรวมแล้วนะครับ บางที บางวันมันไม่พร้อมกันครับมันต้องรอปูน แห้ง2 วันก็มาลงสแปน ตอนนี้ วัด โอเค finish job have นี่ครับ ทีม นี่ครับเพิ่งหายโควิดมามันมาครับโอ้โหปิดหน้าปิดตา เปิดหน้าดูหน้าหน่อย survey นี่ครับนี่ครับทีม survey ของเรา ตอนนี้ก็ด้านล่างก็กำลัง ขึ้นแจ็ค วันนี้ survey ก็มาตั้งกล้องครับ เพื่อ จัด span load span ของเรา วันนี้หัวหน้า survey ก็มาเองครับด้วยตัวเอง เพราะจากหายโควิดครับเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยว่า หายโควิดมากี่วันแล้ว หัวหน้าครับหัวหน้าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับหายโควิดมากี่วันแล้วครับเนี่ย
อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวก็หักไปเลี้ยง
อ้าว ไปนอนกี่คืนครับ
10
10 คืนโอ้ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วโควิดเนี่ย
2
2อ๋อ เดี๋ยว
ถือว่าเป็นเกียรติถือว่าเป็นเกียรติ
โอเคโอเคมันต้อง
โลกไฮโซโลกไฮโซ
ครับต้องต่อสู้กันไป นี่ครับหัวหน้า survey ของเรา
สองมุมนั้นให้พี่อางนั่งยางไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปักสองมุมเนี่ยเข้าไปหาของแกเดี๋ยวลูกน้องผมหลง
ไม่ใช่สองมุมไหน
สองมุมที่แกจะจอยตอนบ่ายเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันเอามุมที่เรากำลังจอยเนี่ย ไปจัดเข้าหากันไงเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวพี่อางแกไม่นั่งยางไว้เดี๋ยวมันจะไปหลง
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะสองมุม ที่แกทำสแปนนู้นนะ
อันนี้เช็คไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ได้แล้ว
อ๋อได้
อันนี้ได้แล้วสามารถใส่แผ่นได้แล้ว ไอ้ที่เขาทำได้ทำมุมนู้นสแปนนู้นสแปนเนี่ย
อ๋ออันนี้ 573 574แล้วเขา574 575
สแปนนี้วางไปเรียบร้อยตอนลูกพี่ติดโควิดครับเนี่ย อันนี้นั่งยางเรียบร้อย นี่นั่งยางเรียบร้อย เฮ้ย this okay this okay down level finish
ওই কোনো হন ঠিক আছে।
อ๋อเขา575 576
โอเคครับครับครับ
เอาโอเคโอเคหมด
เอาตามนี้ตามนี้adjust ได้เลย ครับครับไลฟ์สดครับอ้าว ลักเหล็กไปไหนครับ โอเคโอเค
หลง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 โทษทีโทษทีโทษที
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย ครับตอนนี้เราก็วางลูกยาง survey วางเรียบร้อยครับผ่านเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เคลียร์แจ็ค ครับ นี่ขั้นตอนวางลูกยางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะ move เดี๋ยวทำความสะอาดรอบๆแล้วเก็บแจ็ค เอาลงคือขั้นตอนสุดท้ายครับ ต่อไปก็พวกล็อกสแปนก็ยังมาติดลูกยางด้านข้างแบบนี้ครับ เราแบบเขาข้างๆกันกระแทกอีกทีนึง ตอนนี้งานของผมวางแบริ่งก็จบ จะเป็นลักษณะนี้ครับ จากเกา ข้อนี้เสร็จวางลูกยาง survey จัดลงสแปน ข้างบน ติดลูกยางสนิทอย่างนี้ก็โอเคครับ จบสมบูรณ์สำหรับงานเกา จัดสแปน ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบคลิปการลงสแปนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ การหน้า มีงานก็ค่อย เล่าสู่กันฟังใหม่ครับ